พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป 3 สุขศึกษาและพลศึกษา
เมื่อมีอุบัติเหตุหรือเหตุร้ายเกิดขึ้นกระทันหัน บางครั้งก็เกินความสามารถที่เราจะแก้ไขได้ด้วยตนเอง ดังนั้นจึงต้องขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นและหน่วยงานต่างๆ
เมื่อนักเรียนเกิดเหตุร้าย แล้วต้องการความช่วยเหลือ นักเรียนควรแจ้งกับบุคคลใด ไปดูกันเลยครับ
1. พ่อแม่ผู้ปกครอง เมื่อมีเหตุร้ายหรืออุบัติเหตุเกิดขึ้นภายในบ้านของเรา แจ้งให้พ่อแม่หรือผู้ปกครอง บุคคลในบ้านทราบ เพื่อรีบให้ความช่วยเหลือ 2. ครูอาจารย์และเพื่อน หากเกิดอุบัติเหตุหรือพบเห็นอุบัติเหตุเกิดขึ้นในโรงเรียน ควรรีบแจ้ง และขอความช่วยเหลือจากครู อาจารย์ หรือเพื่อนๆให้รีบช่วยเหลือ 3. เจ้าหน้าที่ตำรวจ เมื่อพบกับเหตุร้ายหรือมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น เราสามารถขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่สถานีตำรวจ หรือโทรแจ้งเหตุได้ที่ หมายเลข 191 นะครับ 4. สายด่วน 1669 เมื่อพบเหตุร้ายหรืออุบัติเหตุ สามารถขอความช่วยเหลือฉุกเฉินที่ส่งผลต่อชีวิตและอวัยวะสำคัญ หรือเมื่อเจ็บป่วยฉุกเฉิน สามารถโทรขอความช่วยเหลือได้ที่ หมายเลข 1669 นะครับ